เปียโนอายุกว่า 100 ปีหลังนี้ เคยตั้งอยู่ณอาคารเลขที่ 23 Ashburn Place กรุงลอนดอน ซึ่งย้อนไปในพุทธศักราช 2489 เป็นสถานทูตที่พำนักของอัครราชทูตไทย หม่อมเจ้านักขัตมงคลกิติยากรและครอบครัว และในช่วงเวลานั้นเอง ที่บรรยากาศของสถานทูตไทยแห่งนี้ ชื่นบานด้วยเสียงเปียโนอันไพเราะ จากฝีมือของหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากร ผู้มุ่งมั่นที่จะเป็นนักเปียโนคอนเสิร์ตในอนาคต ด้วยความรักในศิลปะและดนตรี ประกอบกับมีพรสวรรค์ในการเล่นเปียโนเป็นอย่างยิ่ง แต่อนาคตที่วาดหวังไว้ของหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ก็พบกับจุดผันแปรในปี 2491 เมื่อหม่อมเจ้านักขัตมงคล ทรงย้ายมาเป็นอัครราชทูตที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ครอบครัวเล็กๆของท่านอัครราชทูต จึงได้มีโอกาสรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่เสด็จพระราชดำเนินไปกรุงปารีสบ่อยครั้ง ท่วงทำนองอันอ่อนหวานของเพลง Dream of Love Dream of You หรือเทวาพาคู่ฝัน ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชนิพนธ์พระราชทานหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ อาจเปรียบได้ดังบทบรรยายถึงความในพระราชฤทัย 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2492 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงประกอบพิธีมั่นหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ ณ โรงแรมวินเซอร์ กรุงโลซาน ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ 28 เมษายน พุทธศักราช 2493 พระราชพิธีราชาภิเษกสมรส ณ วังสระประทุม พระราชพิธีมงคล อันนำมาซึ่งความปิติในหัวใจคนไทย และแท้จริงแล้ว คือจุดเริ่มต้นของความผูกพัน ในฐานะสมเด็จพระราชินีเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ไม่ได้เพียงผูกพันกับครอบครัวของพระองค์เท่านั้น แต่เป็นความผูกพันกับคนไทยและแผ่นดินไทย